ว้าวทรงผมสีชมพูถักเปียมาแล้วจ้า จาก map Twice บอกเลยดูตามพี่แป้งสอนละเอียดทุกจุด เราไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะเห็นว่าเราจะต้องเก็บตัว T นะคะ W I C E คำว่า Twice นั่นเอง ตัว T จะอยู่ตรงที่เราเกิดเลยนะคะ ส่วน W เดี๋ยวให้น้องๆตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ เราจะขึ้นบันไดไป อยู่ชั้นสองนะคะน้องๆ บอกเลยว่าหาไม่ยากแค่ดูคลิปพี่แป้งให้จบเท่านั้นเอง อ่า เราก็เดินมาตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องเลี้ยวขวามานะคะ ตัว W จะอยู่บนต้นไม้ที่มีคนกระโดดนั่นเอง เราก็ขึ้นไปเอาเลย แล้วนี่นะคะพี่แป้งก็จะได้ตัว W มาแล้วเรียบร้อย และตัว I นะคะจะอยู่ใน shop ด้านล่างนะคะน้องๆ ให้วิ่งตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องๆเดินตรงไป จากนั้นให้น้องเลี้ยวซ้ายมือนะคะ จะมีห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นั่นเอง จากนั้นก็เลี้ยวขวามาได้เลย แล้วตรงไปให้สุดทาง จากนั้นก็จะมีตัว I อยู่ตรงกลางกลมๆตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเก็บได้เลยค่ะ นี่เหลือเพียงสองตัวเท่านั้นบอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้น้องๆเดินตรงมานะคะ สุดทางนะคะน้องๆจะมีฟอร์เต้นลำอยู่ตรงนี้นะคะ เดินตามพี่แป้งมาได้เลย จากนั้นให้น้องเดินเข้าไปลึกๆเลยนะคะน้องๆจะเจอตัว E อยู่ข้างในนั่นเอง ซึ่งตัว E เนี่ยจะอยู่ตรง ดี เจ นะคะน้องๆ นี่เดี๋ยวเดินเข้าไปให้ดูนะคะ นี่อยู่ตรง ดี เจ นั่นเองอ่าเราได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับตัว E เราไปดูตัวสุดท้ายกันค่ะ คือตัว C นั่นเอง ไปกันเลยค่ะ และตัว C นะคะจะอยู่ตรงชิงช้านั่นเองให้น้องๆปีนตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ เราก็ปีนขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างชิงช้าตรงกลมๆตรงนี้นั่นเอง เราก็จะได้ตัว C มาแล้วเรียบร้อยค่ะ มันจะขึ้นด้านล่างขวามือว่าเราได้แล้วนะคะ กับทรงผมถักเปียสีชมพูนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าไม่ยากนะคะ แค่ดูคลิปพี่แป้งให้จบน้องๆก็จะได้ผมฟรีไปเลย รีบมาเอานะคะ ก่อนจะหมดเขตหากน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย